สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่เอฟซีทุกท่านนะคะ
แกว่าใครวะแกว่าใครวะ
วันนี้พี่
แกว่าไปวะ
ไปจ้ะโอ้ยเหรอ
งามโชคมาหาน้องรุ่งนะคะ
เออเนาะ
อ่าพี่งามโชคชวนป้าแก้วไปป้าแก้วไม่ไปนะคะ
ป้าแก้วไม่ไปเนาะอุ้ย ป้าแก้ว
ป้าแก้ว
ป้าไม่ไป
ป้าไม่ไปนะคะป้าแก้วป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปไหนเนี่ย
ป้าแก้ว ป้าแก้วไม่ไปนะคะ
ป้าแก้วจะไปไหนเนี่ย
นี่นะคะ น้องรุ่งน้องพอใจค่ะ
ไปแล้วนี่
นะคะ
โอ้ยมองหาโอ้ได้เลยว่ะ
เข้าป่าแล้วค่ะน้องรุ่งน้องพอใจนะคะ
ไม่ไปครับ
ป้าไม่ไป
ป้าไม่ไปครับ
ป้าไม่ไปอ่ะให้ป้าเขาไปหาครอบครัวเขาไปนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครจะพาเขาไปไหนนั่น
ป้าแก้วตา
เขาจะพาหลานเขาไปไหนอ่ะ
ป้าแก้วตานะคะพ่องามโชคชวน
มองหา
พี่งามโชคชวนขึ้นรถนะคะไม่ขึ้นไปนะคะ
นี่ถ้าถ้าเอาเล่นบนรถนี่เขาเขาจะไม่ขึ้นเลยนะ
ยังคิดถึงครอบครัวค่ะ
ไปแล้ว
ดูค่ะ
ปัตตานีไม่ได้ขโมยสร้างแล้วสร้างขโมยสร้างแล้วบัดนี้
พี่งามโชคตามป้าแก้วไปนะคะ
ลูกไปกับป้าเหรอไม่ไปหาแม่กับพ่อแล้วลูก
น้องรุ่งเข้าป่าไปทางนู้นแล้วนะคะ นี่นะคะพี่งามโชคนะคะ
งั้นปล่อยไว้นี่เลยนะไม่อยู่กับป้านะ
เดี๋ยวเราลองปล่อยเขาที่ป่าร้านเขาจะทำอะไรกันเนาะ เอาปล่อยเขาที่เขาจะพากันไปไหนเอา
นี่ พี่งามโชคมาหาป้าแก้วไม่ยอมขึ้นรถไปกับ พ่อน้อยเลย
ไม่ไป
ติดป้าแก้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปเผาเล่มานะเดี๋ยวป้าแก้วจะออกอาการยังไงเดี๋ยวเราไปเผาเล่มารอบสองเจอกัน อี พี หน้านะครับ
นี่นะคะ
อี พี นี้ปล่อยโชว์อย่างนี้เดี๋ยวพอไปพาพ่อมารับรับลูกกลับบ้าน เนาะ เป็นยังไงลูก เป็นยังไง
ไม่ได้เล่นน้ำเลย
เป็นยังไง
ตีบอกไม่ได้เล่นน้ำเลยเขาไปลงตอนป้าค่ะ
ป้าแก้วตาไม่ยอมกลับค่ะ ไม่ยอมกลับกันไปพี่งามโชคพี่งามโชคก็ติดป้าแก้วนะคะไม่ไปเหมือนกันวันนี้จะอยู่กับป้าแก้วละมั้ง
อืม เออเอา ไปอยู่นี่เลยปล่อยไว้นี่เลย
ป้าก็ติดร้านร้านก็ติดป้าอ่ะ
ไป เอา
ปล่อยไว้นี่เลย
หนูจะอยู่นี่ใช่ไหมงั้นแม่ไปแล้วเด้อแม่กลับบ้านก่อน
ใส่จะอยู่นี่แหละ ใส่จะอยู่นี่แหละวันนี้ <laughs> ติดสาวๆแล้วค่ะพี่งามโชคติดสาวๆแล
โอ้ปลาแก้วก็พาลาไป้ดูดูดิ
วติดน้องรุ่งแล้ว
โอ้มันอยู่ในร่มมันอยู่ในร่มโอ้ย ย่านหลานฮอนพี่น้องเอ้ย เบิ้งเนี่ย
พี่งามโชคมาติดสาวๆแล
ตรงเนี้ยร่ม้ดีมากเลยเนี่ย
ว
เขากลัวหลานเขาร้อนเนาะ อุ้ย ไม่ฉลาดเถอะวะ เอาเห็นไหม เอา โอ้พื้นที่ตรงนี้กว้างนะครับ กว้างมากๆเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มายังไงเนี่ย ฮะ มาจากไหนนี่ไม่ใช่อยู่กับ ไอ้ช้างให้เหรอครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมาจากภูเก็ตเหรอครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เขามาส่งพลายงามดู
โอ้เป็นควานของพลายงามนะครับผม
ครับผม
พลายพลายงามจอยบ่ครับ
ไปแล้วนะคะ ป้าแก้วตาไปแล้ว
ฮะ
จอยครับ
โอ้พลายงามจอยครับผมควานจอยครับควานจอย
อันนี้
บ้านจอยครับ
อันนี้ ควานโจยนะคะ
ควานจอย
สวัสดีครับผม
ช้างให้ นะฮะ
ช้างให้นะคะวันนี้จะมาทำไมคะวันนี้
พลายงาม มา
มาทำอะไรคะ
มาดูครับผม
ถ่ายคลิปเหรอครับ
มาดูคลิปช่อง YouTube ของ
อ๋อ
โอเล่
โอเล่ครับผม
อ๋อ
อาศัย
ฟ้าใสครับ
อืม
อ๋อ
งามโชค
งามโชคครับผม
ไปหาเห็ดไหมครับ
<laughs>
นี่ซาโบ ซาโบนี่ตังอยู่
เอ๊ะทำไมเขารู้ที่เขานะเนี่ยนะ
ควานจอยเขา
เรารู้ที่
เป็น
ป้าแก้วเขารู้ที่เขานะ
ควานที่อยู่กับพลายงาม
เขามาเมื่อเช้ายังปล่อยมายังเดินมานี่เลย
ที่
เขาพาหลานเขามาอยู่กับ
มาตรงนี้เลย
พ่อที่บ้านพ่อใหญ่ศรีทับไทยนะคะที่
ที่ที่อยู่ของเขานะเนี่ย โอ้เขามี
พ่อใหญ่ศรีทับไทยได้
นี่นะคะ
เขามีต้นไผ่เยอะเลยเนี่ย
พามาอยู่ครอบครัวด้วยนะคะ
ทำไมเขาสัมปทานตรงนี้ได้เยอะเถอะวะฮะ
เออนี่ตรงนี้น้องรุ่งสัมปทานแล้วนะคะตรงนี้พื้นที่แถวนี้น้องรุ่งสัมปทานเรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้นไผ่เยอะเลยเนี่ย
โอ้ยงามโชคได้มาเล่นดินทรายโอ้คุณทรายเล่น
เดี๋ยวเราจะไปดูน้องรุ่งนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย ไปควานจอยตามไปนะคะ เราเราจะอ่า
สวัสดีครับผมได้มาเยี่ยมช่อง YouTube ของฟ้าใส Family ครับผม ผมควันจอยครับผม
ควานจอยนะคะจะมา
ควันควันจอย จะมา ช่วยดูแล
ครอบครัวน้องรุ่งฟ้า
ครอบครัว ครับผม
ให้ควานจอยมาช่วยดูแลน้องรุ่งฟ้านะคะ
ครับผมช่วยดูแลช่วยเขาครับ
เพราะว่าพ่อควานเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะเหนื่อยล้าแล้ว ให้ควานจอยมาช่วยดูแลนะคะ
ครับผม
ต้องขอบคุณควานจอยนะคะ ที่มาช่วยดูแลครอบครัวของเรานะคะ เพราะว่าเลี้ยงห้าเชือกนานแล้วนะคะพ่อควานเหนื่อยมากเลยนะคะ ก็เลย ให้ควานจอยมาช่วยดูในตรงนี้ด้วยนะคะ ต้องขอบคุณควานจอย
กดติดตามช่อง YouTube ของ น้องลุงเนาะ
พังฟ้าใส
ของฟ้าใสครับผม
พังฟ้าใสแฟมิลี่นะคะ
ของฟ้าใสแฟมิลี่ผมติดตาม ด้วยครับ
จะให้ควานจอยมาสร้างความคุ้นเคยกับน้องรุ่งน้องพอใจนะคะ
ครับผม
จะช่วยดูแลน้องรุ่งน้องพอใจนะคะ
มัน แสนรู้มากเลยครับผม
นิสัยดีไหมคะควานจอย
นิสัยดีครับผม
ควานจอยมาวันแรกนะคะก็ไม่ ไม่ทำอะไรเลยเนาะใช่ไหม
ครับผม
นี่อ้าว น้องรุ่ง
อืม สูงสูงสูง สูงนะ สูงนะ สูง
จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บควานจอยจุ๊บควานจอย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนะจุ๊บจุ๊บมาสูงจุ๊บนะ
มาวันแรกยังรักควานจอยเลยเนาะ
ครับผม
ดูสิคะ ก็จะให้น้องรุ่งได้พักผ่อนนะคะเดิน กินหญ้าแล้วก็พักผ่อนค่ะ
ครับผม ไปน้องลุงครับ
เอา
ที่ที่พวก
มาดูค่ะโอ้ย
อ๋อ
งามโชคโนดินชาย
รับแล้วครับผม
งามโชคไม่ไปแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ
ไปได้ได้กองทรายเล่นเนาะเย็น
งาม
ไม่ไป
เย็น
โชคไม่ไปแล้วค่ะ
บ้านแล้วตอนนี้งามโชคไปกลับบ้านแล้ว
ดูค่ะงามโชค
เออเออเอาเอา
ไม่ไปแล้วจะอยู่นี่แล้วนะคะจะอยู่กับแม่แก้วตานะคะ
อยู่นี่เลยปล่อยไว้นี่เลยคืออ่าเอาไว้นี่วันหนึ่งฝากป้าแก้วดูแลให้วันหนึ่ง
เออไว้นี่แหละ
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อน
อยู่กับป้าแก้ว
กับป้าแก้วได้ละ
อ่าอยู่กับป้าแก้วนะ
อยู่กับสาวๆค่ะ
ป้าอย่าดึงผมหลานอีกเด้อกำลังจะยาว
วันนี้งามโชคมาอยู่กับป้าแก้วตานะคะ อยู่กับสาวๆอยู่กับเดอะแก๊งของเรานะคะ
งามโชคพาป้าแก้วหาเห็ดละ
หาเห็นยังหาหน่อไม้ตัวหนู
ป้าแก้วดมอะไรเนี่ยดมดม
หาหน่อไม้บอก
หาหน่อไม้เนี่ยเนาะ
พ่อเนี่ย
หาหน่อไม้เด้อ
ดมดมขาได้กินโอเล่นะเนี่ยดูดมที่นี่เห็นไหมก็ดมดมกิน
หาหน่อไม้
ดมกิน
หาหน่อไม้ไปแกง
เอามันสมแล้วเนี่ย
ป้าแก้วตานะ
ยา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 
เตี้ย
เป็นพันแล้วมัน
เตี้ยสมเตี้ย
อันนี้สงสัยงามโชคไม่ได้ไปจริงๆนะคะพ่อเรียกว่า
ไปแล้วกลับบ้านกันไป
พ่อเรียกไม่ไม่ ปล่อยแล้วนะคะ
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วโอเค
เข้าป่าแล้ว งามโชค
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
งามโชคตามไปแล้วค่ะ
นี่นี่นี่ หนึ่งนาทีไปเลย
เดินตามพี่
อ้าว
อะไรพาเขาไปดูว่า หายไปแล้วป้ากับหลาน
หายไปแล้วนะคะป้ากะหลาน
ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้นี่นะ
มาทางนี้เลยนะคะพี่งามโชค
ปล่อยไว้นี่หนึ่งวัน
มาหาป้าแก้ว ใส่ใจใจอยู่กับป้าแก้วจริงๆแล้วค่ะไม่ยอมกลับบ้านกับพ่อเล่เลยนะคะ
มาแก้วแก้ว แก้ว มานี่ มานี่มานี่มานี่ โอ้ย อันนี้ก็มึนพ่อนี่ได้นี่เบิ้งหน่อยเบิ้งหน่อย มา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 
พาหลานเดินไปทั่วเลยทีเดียว
เฮ้ย
ไม่ต้องชมสวนนะไปเถอะ
เฮ้ย ไป
พาหลานไปกินหญ้าเถอะ
มา ตานี่ให้มักให้ดึงหูดิ เพราะว่า บ่มีหยังดึงดึงดึงได้แต่หู
วิวในสัตว์เนาะ นี่พี่น้องเป็นในถ่ายรูปเนี่ย สุดยอดเลย ถ่ายรูป
วันนี้พี่งามโชคนะคะมาอยู่กับป้าแก้วตานะคะ พ่อโอเล่พาขึ้นรถไม่ยอมขึ้นไปนะคะชวนป้าแก้วไปด้วยก็ป้าแก้วก็ไม่ไปนะคะ ป้าแก้วจะอยู่กับครอบครัวนะคะ เนาะ พ่อเล่ก็เตรียมจะกลับบ้านแล้วนะคะปลุกแม่เกตาแล้ว ทิ้งพี่งามโชคไว้ที่นี่ค่ะ
ไปเรากลับเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ครับผม หนึ่งกำลังใจครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจครับปล่อยเวลาวันนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะกลับมารับอาลาอีกสักประมาณ อ่า ประมาณช่วงบ่ายๆนะบ่ายๆเราจะพางามโชคไปอาบน้ำด้วย จะปล่อยวันนี้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สักหนึ่งวันโอเคครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ
ครับ
ขอบคุณพ่อแม่
มาแล้ว
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและเมตตาน้องรุ่งฟ้านะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะพ่อเล่นะคะก็จะทิ้งพี่งามโชคไว้กับป้าแก้วแล้วก็น้องรุ่งฟ้าน้องพอใจและ แม่ๆนะคะทิ้งไว้กับเดอะแก๊งของเรานะคะครอบครัว น้องรุ่งค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ